นี้นะคะ แล้วเราไปดูซิตารางการผัน มันก็มีเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีเสียงจัตวา วันนี้คุณครูต้องการหาว่าคำว่าชาอ่าชา ใช่ไหมคำว่าชา เป็นคำที่อยู่ในรูปใด ชาเป็นคำที่อยู่ในรูปใด รูปสามัญรูปเอกรูปโทรูปตรีรูปจัตวา รูปอะไรคะ รูปสามัญเพราะมันไม่มีอะไร ไม่มี ไม่มีวรรณยุกต์นะคะ ก็ต้องเป็นรูปสามัญแต่ครูมิ้งถามว่า คำว่าชาออกเสียงตรงกับเสียงวรรณยุกต์ใด ตอนนี้รู้แล้วรูปสามัญรูปมองเห็นตอบได้ทันที แต่เสียงต้องผัน ถ้าผันแบบอักษรต่ำก็เป็นชาชาช้าใช่ไหมคะชาชาช้าได้สามเสียงแต่ถ้าเสียงให้ผันให้ครบห้าเสียงนำตัวอะไรมาช่วย นำเสียงอะไรคะชอคู่กับ หอเหรอชอคู่กับชอนำชอมาผันก็จะได้เป็นอะไร ชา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 ใช่ไหมนำชอมาก็เป็นเสียงชา ชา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 ฉะนั้นถามว่าเสียงชาน่าจะเป็นเสียงวรรณยุกต์ใด เหรอชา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 อันนี้เสียงอะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรคะ ชาเราผันให้ครบห้าเสียงเป็นชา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 ตกลงคำว่าชา เป็นเสียงที่เท่าไหร่ ชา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  เสียงใด เสียงที่ห้าเหรอชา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  ครูมิ้งมีคำแต่ไม่ให้ดูให้ฟังเสียงก่อนชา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 ถามอีกครั้งคำนี้อ่านว่าอะไร ครูมิ้งผันว่าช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 าคำว่าชาตรงเสียงใด เสียง เสียง เออปลายทางเขาหลับกันไปนานแล้วเพราะปลายทางเขาตะโกนว่าสามัญเห็นไหมชาอ้าวผันชา ชา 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 เห็นไหมคะคำว่าชาชอช้างเป็นอักษรต่ำจริงๆแล้วผันได้แค่สามเสียงคือชาชา ช้าแต่เราต้องการให้ผันให้ครบห้าเสียงเราก็นำชอฉิงมาช่วยเพราะชอคู่กับเสียงชอเห็นไหมก็เลยเป็นอะไรชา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 ฉาเห็นไหมคะอ่าชาเสียงโทจะเป็นเสียงที่มีสองรูป เสียงโทเป็นเสียงที่มีสองรูปรูปที่เป็นอักษรต่ำ คือชอคืออะไรคะคือรูป เอกเสียงโท แต่รูปที่เป็นอักษรสูงจะเป็นเสียงโทและรูปโทครูอธิบายแบบนี้เข้าใจไหมเนี่ย อ่าไม่รู้ค่ะ ตกลงว่าชาเสียงอะไรคะ สามัญเนติภูมิกับสองคนเนี้ยไปเรียนกับคุณครูที่ปลายทางไป ต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่า ทุ่งอ่ะเด็กๆลองผันซิทุ่งเนี่ยทอเดี๋ยวก่อนทอทหารคู่กับอะไรทอคู่กับเสียง ทออ้าวลองยกมือขึ้นมาเป็นอะไรคะทุงทุงทุ่งทุงถุงจำไว้นะเสียงต่ำจะต้องเริ่มอขอโทษอักษรต่ำจะต้องเป็นเสียงเริ่มต้นคือเสียงสามัญดังนั้นเสียงนี้น่าจะเป็นทัวทอทหารหรือทอทง ทุ่งทุง ครูมิ้งพูดผิดขอโทษทอทหารหรือทอถุง ทอถุงเหรอคะทุงเนี่ยนะทอถุง ทุง ทุง ทุ่งออกเสียงทุง ถุงเห็นไหมคะทุ่งอยู่เสียงอะไรคะเสียงโทรูปอะไร รูป เอกไปดีกว่าคำนี้อ่านว่า พึ่งมีรูปวรรณยุกต์ใด แล้วเสียงจะเป็นเสียงใด ผันสีเป็น พึ่ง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 ผึงเสียงใดคะ อ่ามีคนตั้งใจเรียนเริ่มตอบได้แล้วเสียงอะไรคะโทอ้าวลองผันมาอีกครั้งว่าพึ่ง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 คุณครูถามว่าคำว่าพึ่งรูปโทเสียงอะไรคะเสียงโทคำว่าพึ่งเป็นคำที่อยู่ในหมู่อักษรใดคะ อ่าอักษรใดคะสูงเห็นไหมมีคนที่มั่นใจตอบเพียงแค่สองคนนักเรียนทั้งหมดสามสิบต่ออายอตายอ้าวผันพร้อมกับคำของครูว่าพึ่ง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 ถึงตกลงรูปโทเสียงโทเก่งมากนะคะ รูปโทเสียงโทออกพึ่งพึ่งสองพึ่งเลยทั้งอักษรต่ำและอักษรสูงใช้ได้ทั้งสองคำอันนี้คือพึ่งใครไม่ตั้งใจเรียนก็ขอใครไม่ออกเสียงขอให้พึ่งต่อยปากอ่ากับอันนี้พึ่งอะไร พึ่งพาพึ่งพิงพักพิงพึ่งพาเคยได้ยินไหมคะนั่นแหละนะคะอ่า ต่อไป คำนี้อ่านว่า อ่านว่า หิน หินน่าจะตรงกับเสียงไหนรูปใดก่อนขอโทษถามว่ารูปใดคะ รูปสามัญ รูปสามัญเสียงอยู่ตรงไหนอ้าวผันก่อนจะเห็นรูปลองผันเองสิให้ครบห้าเสียงเป็น หินหินหิน เสียงอะไร อ่าเห็นไหมถ้าคนที่ตั้งใจเรียนก็จะเป็นเยี่ยงนี้แต่คนที่คุยตลอดเวลาหูไม่ฟังตาก็ไม่ดูหูไม่ฟังก็จะไม่รู้เรื่องจริงหรือเปล่าอ้าวสรุปว่าเดี๋ยวก่อนถามก่อนหอหีบเป็นอักษรอะไรอักษรในหมู่ใดหอ สูงสูงจะคู่กับเสียงใดในอักษรต่ำ หอคู่กับ คู่กับหอเก่งมากดังนั้นเสียงสามัญจะเขียนด้วยหอหีบหรือหอนกฮูก หอนกฮูกเพราะครูบอกว่าเสียงต่ำต้องมาก่อนใช่ไหมคะมาก่อนก็ต้องเป็น หิน หิน สรุปว่าตอบว่าเสียงจัตวาถูกไหมเอเก่งมากนะคะเห็นไหมอย่าลืมนะถ้าผันให้ครบห้าเสียงในเสียงอะไรอันนี้คืออักษรสูงกับอักษรต่ำใช่ไหมคะถ้าใครรู้เยี่ยงนี้เวลาเขาถามว่าคำนี้ออกเสียงวรรณยุกต์ใดสบายมากนะคะสบายมากตอบได้เลยนะต่อไปอีกสักคำคำนี้อ่านว่า
สวย
อะ
สวย
อ่านว่า
สวย
สวยนักเรียนเคยได้ยินไหมส่งสวย ส่งสวยอ่าสมัยก่อน สมเด็จพระนเรศวรต้องส่งสวยให้แก่กันอ่าส่งสวยก็คือเมืองนี้จะต้องไปส่งของให้กับเมืองขึ้นใช่ไหมคะอ่าเพราะว่าจะต้องเหมือนกับว่าเป็นอะไรนะเป็นทาสกันเนาะนพดลหลับไปละ ไม่หลับนะคะคุณครูถามว่าคำว่าสวยผสมด้วยรูปวรรณยุกต์ใด เอและสวยผันได้ตรงกับเสียงวรรณยุกต์ใด มีคนชี้หน้าครูมิงว่าเอกไม่ใช่น้องเอกนะวรรณยุกต์เอกจริงหรือไม่ลองผันสิคะขึ้นต้นว่า สูสวยเหรอสวยเหรอ ขึ้นต้นอักษรต่ำสอเสือคู่กับอะไรสอคู่กับ ซอดังนั้นต้องเป็นอะไร เป็นสวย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 ตกลงสวยตรงกับเสียงอะไรนะ A Do you understand yes or no Are you sure Sure อ้าวมาดูเสียงสามัญเป็น สวยสวยจริงฉันวันนี้สวยจริงอ่าแล้วก็สองเอ้ยเสียงเอกเป็นไร สวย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 ดังนั้นเพื่อนตอบว่ารูปเอกเสียงเอก Are you sure sure ปรบมือให้ตัวเองค่ะเก่งมากมายากไหม ไม่ยากเลยเวลาหมดหมดเวลาอ่าใบงานครูมิ้งหน้าตาเป็นไรคะคุณครูคะอ่าไปทำกันเอาเองนะเด็กๆค่ะเดี๋ยววันไรครูมิ้งอธิบายเพิ่มเติมเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง นี่ใบงานชิ้นที่หนึ่งหน้าตาเป็นอย่างนี้ นะคะนี่ให้นักเรียนทำไม ให้นักเรียนไปผันเขียนบอกหมู่อักษรนะคะอ่านคำแล้วก็บอกหมู่อักษรก่อน นะคะว่าคำว่าพ่อยกตัวอย่างคำว่าพ่ออยู่ในหมู่อักษรใด อ่าอักษรต่ำนะอักษรต่ำเด็กๆก็เขียนว่าต่ำแม่อักษรใดนักเรียนก็เขียนมานะคะแล้วก็มาผันนักเรียนขาคุณครูให้เสียงทำไมเอกเสียงสามัญเสียงเอกเสียงโทเสียงตรีอ้าวตายแล้วตรีมาสองตรีเลยเหรอครูมิ้งน่ะเห็นไหมว่าแล้วเชียวเมื่อเมื่อคืนนั่งมองว่ามันคืออะไรผิดผิดที่จริงจะให้บอกว่าให้บอกว่า เดี๋ยวแก้ให้แล้วกันนะคะจะให้บอกว่ามันตรงกับ เสียงใดนะคะคำว่าพ่อเตียงตรงกับเสียงวรรณยุกต์ใดลืมขอโทษนะแล้วก็ทำไมคะผันแล้วก็หาคำมาใหม่ส่วน การผันอักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำเด็กๆก็ไปผันมาตามเสียงเหมือนกันแล้วก็เลือกคำมาเติมในช่องว่างให้ได้ความหมาย Do you understand? Yes นะคะถ้าผันไม่ได้ ไม่รู้ครูมิ้งสอนแล้วหนูจำไม่ได้หนังสือเล่มนี้มีไหมมีนะคะเปิดกลับไปดูในหน้าที่ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดมีทุกอย่างมีทุกเรื่องกลับไปอ่านทบทวนเองนะคะวันนี้หมดเวลาพรุ่งนี้พบกันในเรื่องการใช้พจนานุกรมวันศุกร์ทดสอบเรื่องการผันวรรณยุกต์ค่ะสำหรับชั่วโมงนี้หมดเวลาแล้วขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ